ครับผมวันนี้นะครับเราก็อยู่ที่บูธ Honda นะครับในงาน Motor Expo 2024 นะครับบูธ Honda นะครับมีไฮไลท์หลาย ๆ รุ่นนะครับและไฮไลท์ที่ดีที่สุดของเขานะครับก็คือต้องบอกว่าเป็นตัว HR-V นะครับเพราะว่าเพิ่งเปิดตัวไปได้ไม่นานนะครับราคาค่าตัวของเขาเนี่ยเรียกว่าได้รับความสนใจเป็นอย่างมากนะครับและความน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งของ Honda HR-V นะครับครั้งนี้นะครับมีชุดแต่งทั้ง Modulo และก็ Mugen ด้วยกันนะครับแต่นอกจากนั้นนะครับเขายังมีรถหลากหลายรุ่นนะครับในบูธแห่งนี้นะครับต้องบอกว่าขนมาทุก segment นะครับไม่ว่าจะเป็น Honda Accord Civic City WRV ต่างๆนะครับพร้อมกับโปรโมชั่นมากมายภายในงานแห่งนี้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราพาไปดูกันครับครับผมเรามาเริ่มกลุ่มแรกกันก่อนเลยนะครับ ในกลุ่มของ Eco Car นะครับเป็นรถยอดนิยมจากทาง Honda เลยก็ว่าได้นะครับ กับ Honda City นั่นเองนะครับ Honda City นะครับมีรถให้เลือกแบบหลากหลายนะครับ ในกลุ่ม Honda City เนี่ยนี่เป็นรถในสไตล์ Hatchback นะครับที่ได้รับความนิยมจากวัยรุ่นเลยทีเดียวนะครับมีเครื่องยนต์เนี่ยตั้งแต่เครื่องยนต์ที่เป็น 1.0 Turbo นะครับกับเครื่องยนต์ eHEV ที่เน้นประหยัดพลังงานนั่นเองนะครับตัวนี้เป็นชุดแต่งมาเลยจากโรงงานนะครับเป็นตัว RS นั่นเองนะครับมาพร้อมกับดอกเบี้ยพิเศษแบบนี้นะครับ 0%นะครับพร้อมกับฟรี Honda Executive Care ด้วยกันนะครับมีให้เลือกหลากหลาย อย่างตัวนี้สีนี้สีเทาแบบนี้นะเป็นตัว Hatchback นะครับและถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้ชอบรถสไตล์นี้ คุณมีตัวเลือกแบบนี้ครับกับเป็นตัวเลือก Sedan นะครับก็คือตัวเลือก Sedan แบบนี้นะครับพร้อมกับชุดแต่ง RS ด้วยกันนะครับ RS ตัวนี้ก็ราคา 749,000 บาทนะครับราคาน่าสนใจมากๆนะครับหรือว่าถ้าคุณยังไม่ชอบนะครับคุณชอบตัว 1.0 Turbo นะครับ 1.0 Turbo แน่นอนครับเอาไปตกแต่งได้หลากหลาย พร้อมกับเพิ่มตัวรถเนี่ยให้มันมีความแรงมากยิ่งขึ้นนะครับที่หลาย ๆ คนนิยมเอาไปตกแต่งในบูธ Honda ตัวเริ่มต้นก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูฝั่งที่เป็นรถครอบครัวขึ้นมาอีกครับครับผมในกลุ่มรถที่เป็นสไตล์ครอบครัวนะครับเราเริ่มกันที่ BRV กันก่อนเลยครับ BRV เนี่ยเป็นรถเริ่มต้นที่เป็นแบบครอบครัวจริงๆนะครับเพราะว่าสามารถนั่งได้แบบจริงๆนะครับ3แถวเนี่ย7ที่นั่งนะครับถ้าใครสนใจก็ที่ BRV ก่อนเลยครับโปรโมชั่นดีแน่นอนครับต่อมานะครับที่เป็นรถที่ได้รับความนิยมครับ Honda CR-V นะครับ Honda CR-V เนี่ยแน่นอนนะครับเป็นรถที่ได้รับความนิยมอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามีทั้งตัวเลือกเครื่องยนต์ 1.5 เทอร์โบนะครับกับเครื่องยนต์ที่เป็นไฮบริดนะครับเครื่องยนต์ที่เป็นไฮบริดนะครับได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก เพราะว่าตัวไฮบริดเนี่ยเป็นชุดแต่งจาก RS นะพร้อมกับอัตราการประหยัดน้ำมันที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับทำให้การใช้งานเนี่ยเรียกว่าหลากหลายเลยทีเดียวครับทำให้หลาย ๆ คนเนี่ยชอบที่จะใช้ตัว CR-V นะครับเพราะว่าเป็นรถครอบครัวที่สามารถพับเบาะได้หลากหลายเลยทีเดียวนะครับและในกลุ่มของรถ Sedan นะครับต้องบอกว่า Accord เนี่ยถือว่าเป็น Sedan ที่เป็นพรีเมียมเลยนะครับ premium segment ของเขานะครับหน้าตาของเขาอ่ะหลาย ๆ คนอาจจะรู้สึกว่า ดูเป็นพรีเมียมนะครับ แต่ว่าจุดเด่นจริงๆ เรื่องการขับขี่นะพร้อมให้อัตราการประหยัดน้ำมันที่ดีนะ เพราะว่าตอนหลังนะทาง Honda เน้นในตัวเครื่องยนต์แบบไฮบริดนั่นเองครับ และถ้าคุณรู้สึกว่า Accord มันใหญ่ไปไปดูที่ Civic กันครับ ก็ต้องบอกว่า Civic นะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีมากๆนะครับ ความนิยมของเขาต้องบอกว่านี่ อย่างตัวนี้เป็นรุ่น RS e:HEV นะครับ ความแรงของเขาเนี่ยโหน่าสนใจมากๆนะครับ ทั้งการขับขี่ดี หน้าตาของเขานี่เป็นชุดแต่งมาจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับพร้อมอัตราการประหยัดน้ำมันที่ดีเช่นเดียวกันนะครับ แต่หลายๆคนอาจจะไม่ชอบ เพราะว่าเอาไปตกแต่งค่อนข้างยากนะครับ การไปโมต่างๆเนี่ย e:HEV เนี่ยอาจจะโมยากหน่อย เครื่อง 1.5 เทอร์โบก็ยังมีจัดจำหน่ายอยู่เช่นเดียวกันนะครับ พร้อมกับการตกแต่งที่หลากหลายนะครับ ต้องบอกว่า Honda Civic นะครับก็เป็นรถที่ต่อจากตัว Honda City เลยทีเดียวก็ว่าได้นะครับ เพราะว่ามีเครื่องยนต์ให้เลือกทั้ง 2 แบบพร้อมกับการตกแต่งที่หลากหลายนะครับครับผมตัวสุดก็ต้องบอกว่าตัว Type R นั่นเองนะครับ คันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่หลาย ๆ คนเนี่ยตั้งตารอนะครับ และสุดท้ายทาง Honda ก็นำมาจัดจำหน่ายครับกับ Civic Type R นะครับคันนี้แน่นอนครับความพิเศษก็คือเป็นเครื่อง 2.0 ลิตรเทอร์โบนะครับ 320 แรงม้าแรงบิดกว่า 420 นิวตันเมตรครับ manual 6 speed นะครับ ถ้าคุณยังต้องการความสนุกสนานในการขับขี่นะครับ เกียร์ manual นี่คือคำตอบอย่างดีนะครับ การขับขี่ของเขาต้องบอกว่าถือว่าเป็นรถที่เป็นขับหน้า 4 ประตูที่ทำเวลาในนูเบิร์กริงดีมาก ๆ เลยทีเดียว performance ของเขาการขับขี่ของเขาเนี่ยเรื่องสมรรถนะเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในรถที่ดีที่สุดจากทาง Honda เลยนะครับ และใน Civic ตัวนี้ก็ยังมีจัดจำหน่ายนะครับ กับราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ 3,990,000 นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ยังมีให้จับจองนะครับและรับรถได้เลยทีเดียวนะครับ Type R ไปแล้วนะครับท้ายนะครับเราก็ต้องมาคุยกันที่ Honda HR-V นะครับ Honda HR-V ในงานนี้นะครับความพิเศษมีอะไรนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูกันครับเอาผมมาถึงไฮไลท์กันเลยดีกว่านะครับกับ Honda HR-V นะครับเพราะว่าครั้งนี้ Honda HR-V มีชุดแต่งให้เลือกถึง 2 แบบกันเลยทีเดียวนะครับกับ Honda HR-V ที่เป็นชุดแต่งจาก Mugen นะครับและนี่คันนี้เลยครับกับ Mugen นะครับต้องบอกว่าคันนี้เอาตัว RS มาแต่งนะครับแต่ว่ากระจังตัวนี้ก็เป็นตัว RS ปกตินะครับเราสามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะเอาแต่งแบบไหนนะครับก็คือเราเลือกชิ้นนี้ได้หรือว่าจะไม่เอาชิ้นนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเรามาดูกันใกล้ๆนะครับข้างหน้าจริงๆเนี่ยคันนี้ก็เป็นแบบตัว RS นะครับแต่ในเครื่องเนี่ยมีฝากระปุกน้ำมันเกียร์นะครับมีผ้าคลุมที่เป็นจาก Mugen นะครับแท้ๆเลยนะครับกระปุกน้ำมันเกียร์แล้วก็ฝาปิดน้ำมันเครื่องนั่นเองนะครับเรียกว่ามาจาก Mugen แท้ๆเลยนะครับตัวล้อของเขานี่เป็นลายจาก Mugen นะครับนี่ ตัว Mugen บ่งบอกนะครับว่าตัวนี้มาจาก HR-V ยางนะครับยังเป็น sizing เดิมนะครับขนาดอยู่ที่ 225 นะครับ 55 R18 นั่นเองนะครับดูตัวรถเนี่ยดูมีความสวยมากขึ้นนะครับและนี่ครับเป็นน็อตล้อแบบที่เป็นน็อตล้อแบบป้องกันการขโมยนั่นเองนะครับจาก Mugen เช่นเดียวกันนะครับและในส่วนของด้านบนครับก็จะมีฝาครอบนะครับฝาครอบแบบนี้ที่เป็นลาย Kevlar นะครับจาก Mugen นะครับแต่จุดที่เป็นไฮไลท์นะต้องบอกว่าหลายๆ คนชอบเอาไปใช้นะเพราะเห็นชัดมากที่สุดก็คือนี่ครับเป็นกันสาดจาก Mugen นะครับเพราะกันสาดแบบนี้นะครับเรียกว่ามันจะคุมทั้ง 2 ด้านนะครับคือมันจะไม่เรียบนะครับมันจะมี เป็นเนินแบบนี้ทำให้เรารู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยเป็น Mugen แท้ๆเลยนะครับ อันนี้เป็นไฮไลท์อย่างหนึ่งครับที่เป็นไฮไลท์จาก Mugen นั่นเองครับ เพราะว่าหลายๆคนนะชอบเอาไปตกแต่งก็คือชิ้นนี้นั่นเองนะครับที่เอาไปตกแต่งเป็นกันสาดนั่นเองนะครับ ในส่วนของด้านท้ายนะครับก็ต้องบอกว่าจุดที่เป็นไฮไลท์นั่นคือสปอยเลอร์นั่นเองครับเขียน Mugen แบบนี้เลยนะครับพร้อมกับด้านบนนะครับเป็น 2 ชิ้นด้วยกันนะครับ2ชิ้นนี้นะครับเป็นสปอยเลอร์จากทาง Mugen นะครับต้องบอกว่าเป็นชิ้นที่ 1 ตรงตำแหน่งตรงนี้นะครับกับชิ้นที่ 2 ตรงตำแหน่งนี้นะครับ2ชิ้นนี้ทำให้รถเนี่ยดูมีความโดดเด่นชัดเจนขึ้นมาเลยนะครับว่าเป็นแพ็กเกจจากทาง Mugen นะครับเรียกว่า 2 ชิ้นนี้แน่นอนไม่ได้มีความสวยอย่างเดียวนะครับช่วยในเรื่องอากาศพลศาสตร์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยมีการขับขี่ที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับด้านนอกนะครับมีชุดสปอยเลอร์แล้วครับแล้วด้านในนะครับมีพรมนะครับที่เรียกว่าพรมที่หลาย ๆ คนอาจจะสั่งมาเลยนะครับเพราะว่าสั่งมาจากเมืองนอกนะครับเรามาดูกันพรมชิ้นแรกนะครับคือจากท้ายรถกันก่อนนะครับนี่พรมชิ้นนี้เลยครับนี่อยากรู้ว่าเป็น Mugen นะครับนี่นะครับ โลโก้นี้ครับก็ต้องบอกว่าแฟนของ Honda เนี่ยรู้กันดีว่าอยากได้โลโก้แบบนี้นะครับแล้วก็มีพรมทั้ง 4 ชิ้นนะครับสำหรับที่นั่งด้านในด้วยครับเรามาดูพรมด้านในกันครับแล้วพรมด้านในรถนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นพรมที่ทุกคนต้องการเช่นเดียวกันนะครับโลโก้แบบนี้เลยนะครับนี่โลโก้ Mugen บ่งบอกเลยครับว่าคันนี้นะครับแต่งจากชุด Mugen นะครับนี่มีกาบข้างด้วยนะครับคือแต่กาบตัวนี้เป็นแบบพลาสติกนะครับก็คือเป็นพลาสติกแข็งๆนะครับก็คือแปะลงไปตรงตำแหน่งนี้แล้วเพื่อบ่งบอกว่าตัวนี้เป็นชุดแต่งจาก Mugen นั่นเองครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูชุดแต่งจาก Modulo นะครับแล้วมาอีกหนึ่งชุดแต่งนะครับก็ต้องบอกว่ามาจาก Modulo นั่นเองครับเรียกว่าชุดแต่งตัวนี้นะครับราคาของเขาเนี่ยน่าสนใจมากๆนะครับเพราะว่า 70,000 กว่าบาทนะครับได้ชุดแต่งทั้งหมดนี้เลยนะครับแต่ตัวนี้เป็นตัวกลางนะครับกับตัว EL นะครับซึ่งเอามาตกแต่งนะครับเราสามารถเลือกรุ่นรถได้เลยนะครับว่าจะเอาตัวไหนมาแต่งนะครับเพราะว่าชุดแต่งเนี่ยเขาขายแยกอยู่แล้ว ชุดแต่งเนี่ยครับสามารถเลือกได้แบบว่าเป็นชิ้นๆได้นะครับคุณจะเอากระจังหน้า หรือว่าไม่เอากระจัง หรือว่าจะเอาตัวที่เป็นกันสาดก็ได้นะครับหรือว่าไม่เอาก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่ว่าเราจะเลือกนะครับและสามารถคุยกับที่ปรึกษาทางด้านการขายได้นะครับเรามาคุยในที่งานนี้หรือว่าเราจะไปคุยที่โชว์รูมแถวบ้านเราก็ได้นะครับสามารถเลือกได้เลยนะว่าเราจะเอาชิ้นไหนในการตกแต่งนะครับแต่โดยรวมของ Modulo นี่ก็เรียกว่าไม่แพ้ตัว Mugen กันเลยนะครับเรามาดูชิ้นแรกกันเลยนะครับส่วนที่เป็นชิ้นนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าถ้าเป็นผมผมจะเปลี่ยนนะครับเพราะว่ากระจังหน้าเนี่ยสวยงามมากๆนะครับเป็นสีดำเป็นดำแบบเงาๆพร้อมแบบโครเมียมเล็กๆนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยมันดูมีความพรีเมียมมากยิ่งขึ้นนะครับโลโก้หลายๆคนอาจจะไปเปลี่ยนแดงนะครับแต่โลโก้นี้ผมว่ามันทำให้ตัวรถเนี่ยมันดูดุขึ้นมาเลยทีเดียวนะครับสีกากีตัวนี้กับโลโก้แบบนี้นะครับผมว่ามันเข้ากันมากๆนะครับโลโก้นี่เป็นแบบโครเมียมรมดำนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยมันดูดุมากขึ้นเลยนะครับนี่ชิ้นนี้มาเป็นชิ้นเดิมๆจากตัวรถนะครับแต่นี่ครับชุดที่มันแต่งเพิ่มขึ้นมาก็คือตัวชิ้นนี้ครับแปะเพิ่มมาพร้อมกับโลโก้ Modulo แท้เนี่ยอย่างแน่นอนนะครับนี่กรอบทะเบียนก็เป็น Modulo นะครับด้านข้างของตัวรถนะครับก็มากับชุดแต่งเช่นเดียวกันนะครับกับชิ้นนี้นะครับชิ้นที่เสริมขึ้นมาตรงตำแหน่งตรงนี้นะครับยาวๆมาตรงนี้นะครับแปะเข้ามาเลยนะครับ นี่แล้วก็ด้านบนนะครับก็คือกันสาดนะครับ อย่างที่บอกนะครับกันสาดจะแตกต่างจากตัว Mugen นะครับกันสาดของเขา Modulo จะแนวเรียบๆนะครับ แต่ Mugen เนี่ยจะมีแปะโลโก้ตรงนี้ว่า Mugen แล้วก็จะมีขยึกนิดนึงเป็นตัวกันสาดที่ดูมีมิตินะครับ แต่ว่าถ้าคุณอยากได้เรียบๆนี่ชิ้นนี้เลยครับจาก Modulo นะครับอ๋อนี่มีชิ้นอีกชิ้นนึงครับลืมไป นี่เป็นตัวโครเมียมนะครับกันรอยนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีรอยตรงตำแหน่งตรงนี้นะครับ นี่อีกหนึ่งชิ้นนะครับที่น่าสนใจมากๆคือสติกเกอร์นั่นเองนะครับ พร้อมกับโลโก้แบบนี้นะครับ HR-V นะครับทำให้ตัวรถเนี่ยมันดูมีความแตกต่างจากชุดแต่งหลายๆ ชิ้นเลยนะครับ Modulo ครั้งนี้ผมว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับผมว่าเนี่ยมันทำให้ดูรถเนี่ยมันมีมิติและดูมีความพรีเมียมมากยิ่งขึ้นครับและนี่นะครับเป็นอีกหนึ่งชิ้นที่ผมดูว่ามันสวยงามนะครับตั้งแต่ด้านหน้าก็คือโลโก้นั่นเองนะครับโลโก้ของตัว Honda เนี่ยเป็นแบบรมดำนะเป็นโครเมียมรมดำนะดูสวยงามทีเดียวนะคืออันนี้ผมชอบนะอันนี้แล้วพร้อมกับชิ้นนี้ด้วยครับ HR-V ที่เป็นรมดำแบบนี้นะครับ นอกจากโลโก้นะครับที่เป็นรมดำนะครับ ถัดลงมาด้านล่างนะครับ นี่ชิ้นนี้นะครับเป็นชิ้นเล็ก ๆ แต่ผมว่ามันทำให้ตัวรถเนี่ยมันดูมีความแบบเหมือนเป็นกิมมิคเล็กๆนะครับทำให้ดูมีความแตกต่างจากตัว Honda HR-V ปกติอย่างมากๆเลยครับ ถ้าเทียบกับ Mugen นะผมบอกได้เลยว่า อันเนี้ยผมชอบนะ เพราะว่ามันแต่งเล็ก ๆ แต่ทำให้มันดูมีอะไรบ้างนะครับ และอีกหนึ่งชิ้นนะครับนี่ ปลายท่อของเขานะครับหุ้มเป็นโครเมียมนั่นเองนะครับอ่ะเรามาดูด้านท้ายกันครับ ด้านท้ายของเขานะครับนี่มีชิ้นนี้นะครับครอบขึ้นมาที่ป้องกันการกระแทกนะครับ เป็นโครเมียมแบบนี้แล้วก็ชิ้นนี้ครับก็คือนี่เป็นชิ้นที่เพิ่มขึ้นมานะเป็นถาดนะครับ พร้อมกับตัวแผ่นนี้นะครับ เวลาเราพับเบาะลงไปเนี่ยเวลาเราวางของเนี่ยมันจะป้องกันรอยนะครับ ถ้าเราไม่มีตำแหน่งนี้นะครับมันจะไปขูดตัวพรมตรงตำแหน่งนี้นะครับ ตรงตัวเบาะหรือว่าตรงด้านล่างเนี่ยครับที่มันเป็นพรมแบบคล้ายๆสักหลาดแบบนี้นะครับทำให้เป็นรอย แต่ว่าถ้าเรามีชิ้นนี้เวลาเราวางของหรือว่ามีน้ำนะต่างๆนะเวลาเราหกเนี่ยมันก็จะสามารถเนี่ยเก็บอยู่ในถาดนี้ได้เลยครับ และด้านในรถของเขานะก็ต้องบอกว่าจุดหลักๆนะครับที่เป็นไฮไลท์ก็คือนี่พรมทั้งหมด 4 ชิ้นนะครับพร้อมกับโลโก้ HR-V แบบนี้นะครับและอีกหนึ่งชุดแต่งนะครับก็คือบันไดสแตนเลส LED นะครับเรียกว่ามีทั้งหมดรอบคันทั้ง 4 ประตูนะครับแบบนี้เลยนะครับก็เป็นไฟแบบ LED นะครับแต่อันนี้เขาแปะฟิล์มไว้นะครับทำให้เรารู้สึกว่าไม่เห็นไฟที่มันเป็น LED นะครับส่องขึ้นมานะครับครับผมและทั้งหมดนี้นะครับกับ Honda HR-V นะครับเป็นไฮไลท์ในงานนี้เลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าถือว่าเป็นรุ่นใหม่ที่สุดในงานนี้นะครับสำหรับในบูธ Honda นะครับโปรโมชั่นของเขาเนี่ยค่อนข้างดีมากๆนะครับในโปรโมชั่นของเขาเนี่ยมีหลากหลายให้เลือกเลยนะครับความแตกต่างของโปรโมชั่นเนี่ยแล้วแต่รุ่นแล้วแต่คันเลยนะครับทั้ง City เนี่ยก็มีเป็นโปรโมชั่นหนึ่งนะครับแต่ว่าในส่วนของตัวที่เป็น Accord หรือว่า CRV เนี่ยก็เป็นอีกโปรโมชั่นหนึ่งนะครับที่เรียกว่ามีตัวเลือกของเรานะครับมีเป็นตัวเลือกที่หลากหลายในการให้เราเลือกในการตัดสินใจในการซื้อรถนะครับแต่จุดที่มันเป็นไฮไลท์เลยก็คือแน่นอนครับอย่างเช่น Honda Happy Trade In นะครับก็ต้องบอกว่ารับเพิ่มบัตรน้ำมันนะครับสูงสุดถึง 30,000 บาทเลยทีเดียวนะครับครั้งนี้นะครับถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยทีเดียวนะครับหรือว่าจะเป็น Double Smile Plus นะครับที่ Honda เนี่ยเขามีมานานนะครับเป็นเรื่องการช่วยผ่อนนั่นเองนะครับแน่นอนครับเราต้องพูดถึง Honda HR-V นะครับเพราะว่าคันนี้นะครับถือว่าเป็นไฮไลท์ที่นะครับเพราะว่าราคาของเขาน่าสนใจมากๆนะครับเพราะว่าอยู่ที่ 199,000 บาทนะครับและจำนวนจำกัดนะครับอาจจะขายราคานี้อยู่แค่ช่วงสิ้นปีนี้เท่านั้นนะครับในปีหน้าอาจจะมีราคาขึ้นแล้วนะครับเรียกว่า Honda HR-V เนี่ยมีตัวเลือกตั้งแต่รุ่น E EL แล้วก็ตัว RS นั่นเองนะเครื่องยนต์ไฮบริดจุดเด่นของเขาแน่นอนว่าเป็นเรื่องการประหยัดน้ำมันนั่นเองนะครับถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถมาคุยกับที่ปรึกษาการขายนะครับที่บูธ Honda ในงาน Motor Expo ได้เลยนะครับตั้งแต่วันที่ 29 นี้เลยนะครับหรือว่าถ้าใครไม่สะดวกนะครับสามารถไปคุยได้ที่โชว์รูมใกล้บ้านคุณเลยครับกับทาง Honda นะครับแล้วถ้าใครสนใจชุดแต่งนะครับกับ Honda HR-V นะครับมีให้เลือกทั้ง 2 แบบนะครับครั้งนี้ถือว่าเป็นความพิเศษมาก ๆ เลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าปกติเนี่ยจะมีแค่ Modulo นะครับแต่ครั้งนี้ก็มี Mugen มาให้เลือกด้วยเช่นกัน ถ้าใครชอบแบบไหนนะครับสามารถคุยกับที่ปรึกษาการขายหรือว่าเซลล์ได้เลยนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมชอบนะครับหรือที่ผมแนะนำไปนะครับคุณอาจจะไม่ได้ชอบล้อ คุณก็ไม่ต้องจำเป็นต้องใส่นะครับคุณอาจจะใส่แค่กันสาดใส่พรมหรือว่าใส่จุดที่มันมองเห็นนะครับคุณชอบสปอยเลอร์รอบๆนะครับของตัว Modulo ด้านล่างนะครับก็สามารถใส่ได้นะครับเลือกแต่ละชิ้นเป็นตัวของตัวเองได้เลยนะครับว่าจะเลือกใส่แบบไหนเลยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ